สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้คุณยิ้มพามากิน หมี่ไก่ฉีกค่ะ หมี่มะระไก่ฉีกค่ะ วันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวมะระ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เสร็จแล้วเราไม่อยากกินน้ำ เราอยากกินแบบแห้งๆ ก็เลยทำเป็น หมี่ไก่มะระค่ะ แล้วก็มากับน้ำซุปค่ะ มากับน้ำซุป นี่ค่ะ เป็นน้ำซุปโครงไก่ค่ะ ทำแล้วอร่อยมาก มา ขอซดน้ำซุปก่อนค่ะ อร่อยค่ะ น้ำซุปก็จะมี มะระตุ๋นลงไปด้วยนะคะ หัวไชเท้าค่ะ โครงไก่เดี๋ยวลุยตอนหลังค่ะ ส่วนเนื้อไก่เราก็ฉีกลงมานี้ด้วยนะคะ เป็นหมี่มะระไก่ฉีกค่ะ ลุย ลุย วันนี้เรามีไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มทำเองค่ะ2 สัปดาห์อร่อย เค็มน้อย มันๆแซ่บค่ะ ก็จะมีผัก กระแรมเคียงข้าง ก็จะมีนี่ค่ะ ไชโป๊ มะระ พร้อมแล้วก็โซยเลยค่ะ มาของแท้มา จะตั้งท่าดีๆก่อนค่ะ มะระ หั่นแช่น้ำเกลือบีบมะนาวใส่ค่ะ ก็เลยไม่ขม กินไก่ฉีกบ้างค่ะ เอามาซะเยอะ ไก่ตุ๋นฉีกค่ะ มัน แล้ว เรา มีเรื่องเล่ามันออกแนวลามกแต่ แนวหยาบคายหรือเปล่าแต่ มันน่ารักดี ถ้าเราพูดเราจะโดนดราม่าไหม แต่อยากเล่ามันเป็นความเอ็นดูที่หยาบคาย บอกไม่ถูก นะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เราตั้งกฎในห้องเรียนว่า ห้าม พูดจาหยาบคายห้ามเอาสัตว์ไปเลี้ยงในห้องสัตว์ก็เช่นเด็กชอบพูดว่า ขอโทษนะเหี้ยสัตว์ ควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้พูด คือตั้งกฎแล้วก็ทำหน้าขึงขังด้วย เพราะจริงๆแล้วเราไม่ชอบได้ยินคำแบบนี้ ถ้าอารมณ์ดีรับได้ถ้าอารมณ์ไม่ดีแล้วแบบว่า ของขึ้นอ่ะ คือไม่อยากได้ยินเลย เสร็จแล้ว เมื่อวาน วันศุกร์ วันพฤหัสไม่ใช่วันศุกร์ เราจัดห้องนักเรียนนั่งเป็นกลุ่มเพราะว่าเรียนวิทยาศาสตร์ของเราสอนชีววิทยา นั่งเป็นกลุ่ม เสร็จแล้วก็จะมีคนที่นั่งกลุ่มตรงหน้า มันมีอยู่6กลุ่มเนาะ เสร็จแล้วก็จะมี คนที่นั่งกลุ่มซ้ายมือเนาะนั่งเป็นกลุ่ม5คน เราก็นั่งตรวจงานของเราไป นานๆทีเราก็นั่งตาลอยไปอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้คิดอะไรมอง เป็นคนที่ชอบแบบสายตาไปตกอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นน่ะ แบบนี้ค่ะ พอนั่งตรวจงานไปแล้วเด็กอ่ะคือบังเอิญเรามองไปเขานึกว่าเรามองมามองเขาก็คุยกัน ผู้หญิงเนาะบอกว่า พอสุดท้ายไม่รู้เขาคุยอะไรกัน เราก็เลยเงยหน้าขึ้นเราแสบตาตรวจงานแสบตา เราก็เลยมองไป เขาก็ได้ยินเขาพูดว่า เอ๊ะ ควาย คือเรามองไปอย่างนี้พอดีไงเขามาสบตาเราพอดีอี ควาย แล้วก็นั่งก้มหน้า เราก็เลยบอกว่า กำลังจะพูดต่อแล้วผู้ชายข้างๆ ก็บอกว่ากลุ่มข้างๆก็บอกว่า ควายหวานเลยนะมึง <laughs> อย่าด่ามานะคือเล่าให้ฟัง ควายหวานเลยนะมึง เห็นสายตาครูไหมล่ะ จริงๆแล้วครูยังไม่รู้เรื่องเลยว่าคุยอะไรกันแต่ว่าได้ยินคำว่าคุย <laughs> คือเวลาเรานั่งมองเงี้ย ตรวจงานเนาะแล้วก็มอง ไปสบตาเขาพอดีแล้วเขาพูด <laughs> อันเนี้ยเราก็ขำขำทั้งวันนั่งขำทั้งวันคือปฏิกิริยาเขาที่แสดงออกมา คือเขากลัวเรา พอเรานึกได้ถึงบทลงโทษของการพูดไม่เพราะ ดีแล้วเธอไปค้นหามา ไอ้ควายที่เธอพูดน่ะอยู่ในอาณาจักรใดไฟลัมใดคลาสใดไปหามาทำรายงานส่งครูอันนี้คือบทลงโทษของเขา เพราะว่า เราจะสอนเด็กว่า สัตว์เลี้ยงตัวไหนที่โผล่ผุดออกมาเธอจะต้องไปค้นหาว่าเขาอยู่ไฟลัมใด อาณาจักรใดคลาสใด คือบทลงโทษให้เขาเขียนรายงานส่งต้องรู้จักสัตว์ตัวนั้นเป็นอย่างดี ใครแอบเข้าห้องวะ มีคนแอบเข้าห้อง เขาก็จะไม่ค่อยพูดกันแล้วก็ บางทีเราไม่ใช่แค่ทำรายงานแต่เราจะมองแบบ ไม่รักเขาเขาก็จะกลัว แต่อยู่กับเด็กก็น่ารัก น่ารักแล้วก็มีความสุขด้วย กินต่อค่ะ มันเรื่องเล่าจริงๆแล้วเหตุการณ์มันขำมากเลยนะมันไม่ได้ซีเรียสแต่เราเป็นคนที่ เล่าเรื่องอะไรเราไม่ค่อยขำอ่ะ ทำอะไรกินอ่ะ ไก่ฉีกยังไม่ได้ครึ่งเลย เอ๊ะช่วงนี้เป็นโรคเบื่ออาหาร พูดมากเกินไป หมดแล้วจ้า
หนูหมายถึงว่า แก้วตัก
กล้องเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วค่ะ3 ครั้งแล้ว ตัดไปตัดมาก็บอกว่าไม่พร้อมใช้งาน มันจะออกร้อนๆค่ะก็เลย น่าจะ เดี๋ยวไปทานต่อ เดี๋ยวไปทานต่อนะคะ พรุ่งนี้ต้องเดินทางด้วย แต่วันนี้เพิ่งมื้อแรกนะคะก็เหลือเยอะอยู่นะ คงถ่ายได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ดับอีก ไปกินไก่กันค่ะ ไก่ฉีก อิ่มแล้วค่ะ วันนี้คุณยิ้มต้องลาไปก่อน โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ